สามเรื่องที่ทำให้พระนเรศวรเกลียดละแวกมากๆ แล้วละแวกคือเขมรอ้าวเฮ้ยหนึ่งทำตัวเหมือนหมาไฮยีน่าในช่วงปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อยุธยาอ่อนแอที่สุดเป็นช่วงเวลาที่เสียกรุงครั้งแรกแต่เมืองละแวกกลับอาศัยช่วงเวลาที่อ่อนแอที่สุดของอยุธยานั้นยกทัพเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาเหมือนกับหมาไฮยีน่าที่เห็นราชสีห์ล้มแล้วก็รุมถึงละแวกได้เมืองบางเมืองทางตะวันออกของอยุธยาและสามารถบุกเข้าไปถึงกรุงศรีอยุธยาเผาเมืองข่มขืนปล้นทรัพย์และกวาดต้อนเชลยไป สอง ส่งทูตปากหมามาเหยียดหยามหลังจากที่พระนเรศวรทรงประกาศอิสรภาพจากพม่าในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เมืองละแวกส่งทูตเข้ามาเยือนแต่มีการพูดจาเยาะเย้ยอยุธยาว่าเคยตกเป็นเมืองขึ้นของเขมรขี้ข้าเขมรบ้างละมันน่าจะตัดหัวตั้งแต่ตอนนั้นซะ สาม เดรัจฉานเลี้ยงไม่เชื่องคอยแว้งกัดเหมือนชาวนากับงูเห่าทั้งที่อยุธยาเป็นดั่งปราการป้องกันศัตรูให้กับละแวกมาโดยตลอดแต่กลับให้ที่พักพิงศัตรูของอยุธยาหรือมีบางส่วนก็เข้าร่วมมือกับพม่าช่วยกันโจมตีอยุธยาเมืองนี้มันห่อข้างแค่ชัดๆเดรัจฉานเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆดังนั้นเราจึงได้ยินประวัติศาสตร์บางแง่มุมที่พูดว่าพระนเรศวรเกลียดชังชาวละแวกเอามากๆถึงขั้นกรีธาทัพไปด้วยพระองค์เองแล้วลากกษัตริย์ของละแวกมาตัดหัวเอาเลือดล้างตีนด้วยพระองค์เองก็เพราะว่ามันมี